ครับการ ก็เลี้ยง ปลาหางนกยูง อาหารยังลอยเม็ดอยู่เลยเพราะว่ากำลังให้ อาหารของเขา <coughs> ครับก็ เลี้ยงมาได้หลายปีแล้วล่ะนะออกลูกออกหลานเยอะนะ ก็เลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินนะ นี่ครับ เยอะแยะเลย ถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยมันก็จะเป็น สีทองบ้างนะสีดำบ้าง แต่ถ้าอยู่ในร่ม ก็ อาจจะเป็นสีดำนะ ก็ดูแล้วก็เพลินดีนะเลี้ยงดู กันมาก็ ให้อาหาร ก็นั่งดู ปลากินเหยื่อ ก็ ดูแล้วก็เพลินดีนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อ ใหญ่นะครับท่อใหญ่ก็ เทพื้นนะแล้วก็ เอามาตั้งเอาไว้เลี้ยงน้าปลาเอาไว้ดูเล่น ก็ มาถึงเวลาเงาๆแล้วก็มาดู ให้อาหารมัน ก็ดูเพลินดี อันนี้อีกก็ ประมาณอีก2บ่อนะ อันนี้ก็เติมน้ำแล้วก็มีต้นบัวนะ ก็ ดูสดชื่นดีนะเติมน้ำเติมอะไรให้ นี่ก็อีกบ่อนึงนะ ก็ ถ้าเอามือจุ่มน้ำลงไปนะ ตัวเล็กๆมันก็จะมากัด นึกว่าเป็นอาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็จะมากัด ดู แล้วก็เพลินดีนะเอามือจุ่มน้ำลงไป ก็ รู้สึกคันๆนะ ตัวปลาตัวน้อยๆได้กัด นะครับ ตัวใหญ่ก็มีนะครับ ตัวใหญ่ก็มี ก็จะ ใส่น้ำให้เต็ม นี่อยู่ตลอดเวลาแต่หน้าร้อน อาจทำให้ตาย ก็จะรอดนะเพราะว่าถ้าหน้าร้อนบ้านเราเนี่ย ร้อนเกือบ40องศานะน้ำก็ร้อนไปด้วยนะเพราะว่า อยู่ใน แดดอยู่ในแดด ก็ จะทำให้น้ำมันร้อนตาม ปลาก็จะอยู่ไม่ได้นะก็ต้องหาอะไรมา คลุมไว้นะ ก็เสียดายที่ตายไปเยอะนะช่วง ที่ไม่อยู่นะ ช่วงที่ไม่อยู่ก็ปลาตายตัวใหญ่ๆก็ตาย เพราะมันทนความร้อนไม่ได้นะน้ำก็ร้อนด้วยนะ อันนี้ก็จะเต็มแล้วนะน้ำก็จะเต็มแล้ว ก็จะเปลี่ยน ใส่ตัวนี้ แล้วก็โดนน้ำใหม่ก็ร่าเริง นะ ตัวใหญ่ก็สีทองก็มีสีดำก็มีสีเหลืองก็มี นะ มาดูแล้วก็ ภูมิใจเนาะนะที่ได้เลี้ยง ไว้ดูเล่นนะ ช่วง เช้าๆโดยเฉพาะวันพระนี่เด็กจะมาเอาไปเลี้ยงนะรอดบ้างไม่รอดบ้างนะ ก็เห็นเอาไปทุกทีนะ ก็ไม่ว่ากันนะเอาไปเพราะว่า มันแพร่พันธุ์ได้เร็วนะ แพร่พันธุ์ได้เร็ว นี่ก็อีกบ่อหนึ่งนะ อีกบ่อหนึ่งที่อยู่ในร่ม นะ ที่อยู่ในร่ม ก็ที่อยู่ในร่มก็จะเป็น สีดำมากกว่า สีดำๆมากกว่า จะเห็นไม่ค่อยชัดนะ จะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ก็เยอะเหมือนกันในนี้แต่ว่า ปลาน่าจะเป็นสีดำซะมากกว่า สีเหมือนน้ำ นี่ก็เป็น อีกบ่อหนึ่งนะที่อยู่ในร่มเหมือนกัน ก็จะมีปลาสีทองบ้างสีเหลืองบ้างสีขาวบ้างนะปะปนกันไป นี่ก็เป็น ก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะในยามที่ พวกเราก็ว่างๆก็มาให้อาหารดูเล่น ก็ให้ดูในภาพรวมนะครับ ปลาหางนกยูง ก็มีทุกสี สีทองสีเหลืองสีดำ สีเทาแล้วก็ตัวผู้อาจจะมีสีสัน ลวดลายเยอะนะเหมือนกับนกยูงนะมีสีสันหลายๆสี นะ อันนี้ก็จะเป็น มากแต่ว่าปลาก็มีเยอะนะ มีท่อนี้ มาดู ท่อนี้มั่ง ก็ ดูเยอะสดชื่นนะ ปลานี่ก็สดชื่น นะครับ ปลาก็ดูสดชื่นวิ่งเล่นตลอด เป็นบ่อที่ใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นเมตรคูณเมตรนะครับ ก็ดูอย่างนี้ดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่านี่จะเห็นเยอะทีเดียว เพราะ จะเป็นตัวสีดำๆเหมือนน้ำนะครับ ก็มาว่ายเล่นอย่างนี้ตลอด นะครับ เห็น คนมาก็มุดลงไปนะครับ ตัวไหนที่ไม่กลัวก็ จะขึ้นมา ยนโฉม <laughs> นะครับก็จะเป็นตัวใหญ่ๆก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป นะครับ บางคนก็มาซื้อเอาก็ ไม่ได้ขายนะครับให้เอาไปเฉยๆเอาไปเลี้ยงดูให้รอดก็พอแล้ว นะครับ นี่ก็คือ บางอย่าง ของการ เลี้ยงสัตว์ ที่ กินไม่จุ แต่ก็ทำให้พวกเราได้ ผ่อนคลาย ในชีวิตประจำวันได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าชมแล้วก็ ติดตาม